มีเพื่อนหลายคนถามวิธีการปลูกดอกเยอบีร่านอกปลูกในไทยนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกดอกเยอบีร่านะคะ ในถุงหรือว่ากระถางใช้วิธีเดียวกันนะคะ อันนี้เราก็ผสมดินแล้วก็มะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีแค่ดินแล้วก็มะพร้าวค่ะ อันนี้เลย แต่ถ้าคนไหนมีขี้ไก่ขี้วัวก็ใส่ไปนิดนึงผสมด้วยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้แบบง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือดินแล้วก็มะพร้าว ตัวนี้จะเป็นดินน้อยกว่ามะพร้าวเยอะมากเลยนะคะ เพราะจะทำให้ถุงของเราเบามากเลยนะคะ เวลาเรายกไปไหนจะได้สะดวกสบายค่ะ ไม่หนักนะคะ ก็เลยใช้ดินน้อยเฉยๆ แต่ว่าถ้าใครจะใช้ดินมากก็ไม่มีปัญหานะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ เราจะมาใส่ส่วนผสมของเราไปในถุงเลยนะคะ จะใส่ให้เต็มเต็มเลยนะ ในกระถางก็เหมือนกันนะคะ วิธีเดียวกันเลยใช้ได้ค่ะ เอาให้เต็มแบบนี้นะจ๊ะทุกคน ประมาณนี้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะที่ใส่ไว้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ทุกถุงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าเยอบีร่าของเรานะคะ จะตักใบแล้วก็รากออกให้หมดนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ลงมาปลูกได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถุงของเราจะอยู่แบบนี้นะ เราก็จะขุดนิดนึงให้รากเข้าไป แบบนี้แล้วก็เอาต้นกล้าของเราใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ วันนี้จะใช้ถุง 4x8 นะคะ ประมาณนี้เลย จะได้ต้นของเราเบามากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ปลูกง่ายกันไหมคะ พอปลูกเสร็จปุ๊บแบบนี้รดน้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ